วันนี้จะมาแก้ ขากางเกงเป็นขากระบอกและก็แก้เป้ายานด้วยนะคะ แก้เป้ายานนิ้วครึ่งนะคะ เราก็จะวัดจากปลายขาของลูกค้าก่อนที่มาเนี่ยใหญ่เท่าไหร่แล้วเราต้องการเท่าไหร่นะ ตัวนี้มันมีกระเป๋าข้างนะคะ แก้ด้านข้างไม่ได้ แก้ได้นิดหน่อยเราก็เลยไปแก้ใต้ขา แก้ใต้ขานี่แก้ ลดเป้าได้ด้วยนะคะ เราก็จะเก็บใต้เป้าเนี่ยสามกระเบียดนะคะสามกระเบียดหรือสองเซนนะคะสองเซน ก็จะเป็นสี่เซนก็เก็บ อ่าเป้าหายไปสี่เซนนะคะ เก็บใต้ขาตรงนี้ได้เลยนะคะ เราก็ขีดไว้ก่อน ต่ำลงมาจากเส้นเดิมสามกระเบียด เราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งที่เรามีนะคะ วาง ทำไมเราถึงใช้ไม้บรรทัดโค้งวางวันนี้ เพราะว่าเราต้องการเก็บต้นขาให้ลูกค้านิดหน่อยช้อนๆหายนิดหน่อยนะคะ ถ้าหากว่าเราตีเส้นตรงเลย ถ้าลูกค้าขาเล็กเนี่ย ก็จะมีเนื้อผ้าเหลือกองเยอะไป เราก็เลยต้องโค้งเพื่อเก็บนิดหน่อยนะคะ เราขีดไม้บรรทัดโค้งลงมาอ่าประมาณหนึ่งนะคะ ประมาณหน้าขาแล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดเหล็กตรงๆอ่ะ ตั้งฉากตีตรงลงมาเลยนะคะ ให้มันเป็นลักษณะตรงลงมานะคะ ตรงลงมาเพราะว่ามันเป็นกระบอกเล็ก ขีดแบบนี้นะคะ กระบอกเล็กก็คือเจ็ดนิ้วนะคะ แล้วเราก็จะมา แต่งแต่งให้ตรงเลยนะคะ เวลาขั้นตอนในการเย็บมันจะได้เย็บง่าย เนี่ยตีลงมาให้ตรงเลย ตอนแรกเราขีดไว้คร่าวๆ แล้วเราก็มาแต่งให้กดเส้นให้มันแรงๆ เสร็จแล้วเราก็มาแก้ไขตรงตะเข็บข้างนิดนึงนะคะ โดยวางไม้บรรทัด โค้งออกแบบนี้นะคะ เพื่อว่าต้องการเก็บ ใต้ก้นนะคะ ผ้าใต้ก้นให้หายไปนะ ถ้าหากลูกค้าไม่มีก้นเนี่ยบางทีนุ่งแล้วผ้าใต้ก้นมันเหลือ เสร็จแล้วเราก็มาเย็บ ตามเส้นปกตินะคะ ตะเข็บข้างเย็บ ครั้งเดียว แต่ตะเข็บใต้ขาต้องเย็บสองครั้งนะคะ เพราะว่ามันชอบแตกใต้ขาใต้เป้านะ พอเลาะออกมาเสร็จแล้วก็ไปโพ้งนะคะ โพ้งตะเข็บให้เรียบร้อยเนี่ยเนี่ยที่เราเลาะออกมามันใหญ่นะคะ ถ้าหากว่าเราใช้หมดเนี่ยมันใหญ่ ไปโพ้งกลับมาเรียบร้อยนะคะ รีดแบะเรียบร้อยแล้วเราก็เอาขามาเช็คกันแบบนี้นะคะ เอามาเช็คกันดูว่ามันเท่ากันไหม ถ้าหากว่ามันไม่เท่าเราก็แต่ง ก่อนที่เราจะพับปลายขา ดึงดึงดึงตะเข็บออกให้หมดนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ดึงออกบางทีผ้าไปกองอยู่ข้างล่าง เราก็คิดว่ามันยังไม่เท่ากันอะไรเงี้ย เช็คดูนะคะ อันนี้ก็ได้เจ็ดนิ้วแล้วนะคะ เจ็ดนิ้วก็มาเย็บตรงเป้าเข้าเก็บนะคะ ตรงเป้าที่เราเลาะของเขาออก ก่อนที่เราจะขีดเนี่ย เย็บเป้าก็เย็บสองเส้นเหมือนกันนะคะ สองเส้น สองครั้ง ไม่ใช่เย็บสองเส้นนะ เย็บสองครั้ง เพราะว่าเป้าเนี่ยมันชอบแตกนะคะ เป้ากับ โคนขาเนี่ยชอบแตก ตรงโคนขาเราต้องเย็บสองเส้นเหมือนกันลงหายมาประมาณเจ็ดนิ้ว ตรงเป้าก็ถ้าเราเลาะเมื่อไหร่เราก็เย็บคืนเข้าไปประมาณเย็บสองครั้งเหมือนกันนะคะ บางทีงานก็เป็นงานโซ่มาเราก็เย็บไปนะคะ เนี่ยกางออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เย็บปลายขาให้เรียบร้อย พับเย็บปกตินะคะ ปลายขา เสร็จแล้วเราก็มาจับกึ่งกลางเป้าหลังแบบนี้นะคะ สลัดสลัดสลัดลงแบบนี้นะคะ เพื่อเช็คขาว่าเท่ากันไหมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยเราได้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นวิธีการซ่อมผ้าของร้านเรานะคะ มีเท่านี้แหละจ้า